หนึ่ง
ใช่เพราะว่าเรา
คะแนนขณะนี้ 248
เหมือนกับว่า ทีมแบบว่าที่อะไร
248นะครับยังไม่ครึ่ง
ตลกอ่ะ
แบบใหม่ๆอะไรอย่างนี้ครับหัวข้าวโพด
เวลา นะครับ แล้วก็
ตลกอ่ะ
อะไร
47 47ขึ้นลงนะครับอ้าวเปลี่ยนลูกได้เลยนักกีฬาหมดลูกหมดแรงแล้วเว้ย หมดแรงแล้ว
นิดเดียวนิดเดียว พี่อุ๊ดโยนนิดเดียว
โอ้ ฮะ
นิดเดียว
นิดเดียว
พี่เพื่อนนี่ชอบตามน้องอยู่เลยนิด
ครับตอนนี้ครับเวลา
ไหลครับ
เดียว
การแข่งขันผ่านไปแล้ว 17 นาทีนะครับ
ไหล ในแชมป์ไหลในแชมป์อีก12คะแนน
ไหลหมายเลข 5 12 คะแนน
แหม พี่เหน่งแย่งมุกไอ้โน่ไปแล้วเหรอ
เวลายังไม่ถึงครึ่งครับ ทีมศรีสุพรรณ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร แหม เขาภูมิใจนะครับที่คนเอามุกเขาไปใช้
เวลาผ่านไปยังไม่ถึง20 นาที
สนุกสนานกันครับสนุกสนานกันท่านที่ดูตะกร้ออย่า
สนุก
ลืมซื้อบัตรผมนะครับอย่านั่งดูอย่างเดียวนะครับใช้สมองให้เป็นประโยชน์คำนวณดูครับว่าคณะนี้ในเวลา40นาทีจะทำคะแนนได้เท่าไหร่ซื้อบัตรสีเหลืองผมได้เลยครับผมมีน้ำดื่มมีลอตเตอรี่ให้นะครับ พรุ่งนี้รวยกันครับพรุ่งนี้รวย
พรุ่งนี้รวยครับแหมระหว่างตะกร้อแข่งแล้วก็ลุ้นหวยไปด้วยพรุ่งนี้
และพรุ่งนี้นะครับ
03 ไม่เข้าอีก
พรุ่งนี้
เข้าไปแล้ว
วันที่16นะครับลอตเตอรี่เราไม่มีแจกให้นะครับเราตกลงกันแล้วว่าท่านซื้อบัตรสีขาวและถ้าถูกน้ำดื่มยังมีครับน้ำดื่มให้2ขวดเหมือนเดิมและ
ม้าบวกในโอครับอีก15คะแนน
เราแถมเงินให้อีก100 บาทให้ไปซื้อลอตเตอรี่เอาเองในวันพรุ่งนี้
ครึ่งเวลาพอดีครับคะแนนตอนนี้275
275พรุ่งนี้หวยออกครับพรุ่งนี้หวยออกลอตเตอรี่
ตอนนี้ครับเวลาการแข่งขันของทีมศรีสุพรรณนะครับ
ก็ เราเดินไม่ได้เพราะหวยออกไปแล้ว
ผ่านไปแล้ว20 นาทีครับคะแนนอยู่ที่
นะครับ ก็เป็นที่ทราบนะครับว่าลอตเตอรี่เราต้องจองคิว
275คะแนนนะครับ เหลือเวลาการแข่งขัน
วันที่ 17เย็นๆนะครับถึงจะได้ก็ไม่แน่อีก 2 วันเนี่ยผมไม่มั่นใจแต่มีคนรับปากผม
อีก 20นาทีครับศรีสุพรรณครับจะทำคะแนนได้เท่าไหร่ครับเดี๋ยวก็ หมดเวลาแล้วก็มาชมกันนะครับ
เขาไม่เอาอ่ะพี่
ทีมศรีสุพรรณนี่ก็จัดอยู่ใน
ผมอยากจะให้3 ขวด 4 ขวดด้วยซ้ำไปเขาไม่เอา
เวทมือใหม่นะครับ
เพราะเรายอมขาดทุนอยู่แล้วครึ่งต่อครึ่งเนี่ยพี่ ใช่ถูก อุดไม่ถูก ครับเลือกซื้อหาเงียบอีกแล้วไปไหนละ กับอาจารย์ตะก้อเมื่อกี้ไปไหนละเงียบไปละ
ฮะ อ๋อหายใจขอหายใจหน่อยครับ
อ๋อ หายใจเลยครับเข้าใจ
แค่หายใจหน่อยแกแซวเลย ข้ามบวกไม่เข้าอีกเป็ด ข้ามบวกนี่มันแน่นอนอยู่แล้วนี่ว่า โดดไป ไหลไปไหลโอมาตอนนี้275เอาหลัก3ก่อน
บัตรสีเหลืองตอนนี้คะแนน 275 275นะครับบัตรสีเหลืองนะครับคะแนน275อยู่ขณะนี้นะครับครึ่งเวลาผ่าน
หลัก 3 ไปศรีสุพรรณ เอาละเอาแต่ 275
ครึ่งเวลาผ่าน
เดี๋ยว30นาทีเราจะเริ่มนับเก็บบัตรนะครับยังเหลือเวลาเยอะ ซื้อได้เลยนะครับนี่จากคุณติ๊กนะครับจากคุณติ๊กนะครับ มีถ้าตรงตัวได้อะไรครับพี่เหน่งไม่บอกเลย บัตรสีเหลืองถ้าตรงตัวได้อะไรครับ
บัตรสีเหลืองก็ได้น้ำดื่มนะครับ1 ขวดลอตเตอรี่1 ใบข้างเคียง2 รางวัลนะครับ
โอเค
รางวัลละแบน
โอเคโอเคครับ
ครับวันนี้ตามปกติอยู่ครับเราจะไปสนุกกัน2 วันสุดท้ายอัดให้จุกๆไปเลยครับ
โอเคสองวันสุดท้ายคะแนนรวม
ครับคะแนนรวมด้วยอัดให้จุกๆและมีไก่ย่างด้วยครับมาจาก
บัตรคะแนนรวม โอเค
สวนผักครับร้านนี้ร้านดัง นะครับไก่ย่างสวนผักวัน2 วันสุดท้าย เราได้การรับการสนับสนุนจากพี่แดงของเราครับหรือลูกพี่ตีช่างทองที่ให้เราเป็นประจำทุกปี นะครับก็ขอกราบขอบคุณมาณที่นี้ด้วย
โอเคมามีไก่ย่าง
สนุกสนานกันครับวัน2 วันสุดท้ายวันที่20และ21
อย่าให้มันทอดนะจ๊ะศรีสุพรรณ อย่าให้มันทอดนะจ๊ะ โดดบวงไปเลยมาบวงครับในโอ เต็มโอเต็มไปแล้วหนึ่งท่าเอาเลยเอาเลยโอไหลไปโอ แถมโอไหล ป้อนมาป้อนมา มันต้องได้สิลูกอะไรก็ได้300เว้ยยกเว้นลูกปลาเอา
รอบที่151หมายเลขที่ออกหมายเลขที่ออกจับกันชัวร์ๆหมายเลขตัวเดียวครับไม่ใช่2 ตัวหมายเลข4หมายเลข4อ่ะลอตเตอรี่ไปครับลอตเตอรี่ไป
ศีรษะครับศีรษะในเป็ดศีรษะในเป็ด ครั้งที่สอง
ศีรษะของในเป็ดครับ
คุณนั่งชื่ออะไรอ่ะ
10 คะแนน ครั้งที่2เวลาผ่านไปแล้ว
เบอร์หนึ่งเหรอ
22 นาทีครับ
ออกเบอร์4ครับ
ไม่ผมบอกคนนี้เขาชื่อเบอร์หนึ่งครับ
เบอร์1ครับ
เอาเก็บไปเดี๋ยวไว้ชิงทอง
เดี๋ยวได้ทองเดี๋ยวได้ทองเขียนชื่อไว้ซื้อใบเดียวอาจได้ทอง
อาทิตย์ทอง
ใครจะไปรู้ไม่ได้รางวัลเล็กไปเอารางวัลใหญ่ก็ได้
มันไม่แน่ ใช่ใช่ อยู่ที่โชคของแต่ละคนนะครับว่า
ใช่ อะไร ไม่ได้โอเครู้เรื่องกับเพื่อนนี่ไม่เคยให้การสนับสนุนเลยมีแต่ขัดตลอด แล้วอยู่ด้วยกันได้ไงวะเนี่ย4 คนเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ขัดกันไปขัดกันมา ไอ้นั่นกันนิดเดียวนิดเดียวไม่รู้จะนิดไปถึงไหนนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียว
อ้าว
แปลกนะเดินมาจากบ้านไม่บ่นร้อนพอจับไมค์ปุ๊บบ่นร้อนไอ้อุ้นบอกให้บ่นร้อนเลย
ศีรษะไม่เข้าเลยเอาลูกเดียวเอาหน่อยเอาหน่อยธีรวัฒน์กลิ่นสมรเอาเลยเดียวศีรษะมาโฉย แม่บักสันพอดีเลย
คะแนนขนาดนี้นะครับบัตรสีเหลือง 300 พอดีครับบัตรสีเหลือง300พอดี
ตอนนี้คะแนน 300 พอดี พอดีเลยเวลาผ่านไป24 นาที
24 นาทีครับบัตรสีเหลือง24 นาที300พอดี
ยังไงต้องเตะสักประมาณ 4-3 4-4 นะ ถึงมีโอกาสจะเข้ารอบนะครับ ตอนงานตรุษจีนนี่เตะ 4-3 เข้ารอบนะครับประเภทมือใหม่นะครับแต่ปรากฏว่าทั้งสองทีม ไม่รับใบเชิญนะครับแล้วใบเชิญเขาไม่มานะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อในหนวดกับเนื้อตุ๋นในหนวดศีรษะในเดียวครับศีรษะในเดียวอีก10 คะแนนเต็มป่ะ ครั้งแรก ขอโทษครับครั้งที่สองตามไป ไปเอาให้เต็มเว้ย ตอนนี้ข้างบวงตีไม่เหมือนก่อนแล้วมันอายุมากขึ้นนะเป็ดนะ มือไม่แข็งหมดแล้ววันนี้
เลือกซื้อเลือกหาก็ได้เลยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการน้ำดื่มเย็นๆนะครับแก้เซ็งและก็ลอตเตอรี่1ใบพรุ่งนี้รวยครับ ราคา20 บาทและบัตรสีเหลืองครับ7ใบ20 บาทเต็งทายกันดูนะครับ
ไหลไม่เข้า เอาเลยเป็ดแน่โดนไปแล้วศีรษะป้าเอาละแชมป์ป่าไว้โก้ศีรษะ
คะแนนขณะนี้310คะแนน
110แล้วถอดเดียว ราคาอะไร 47 47นี่มันก็ถ่ายรูปนะเนี่ย47เนี่ย
310คะแนน ครับขอกราบขอบคุณนะครับสำหรับภาพยนตร์ 3จอที่ให้มาความสุขความสนุกสนานคืนนี้พี่สอคำรักพระอาจารย์สวิทย์และพี่น้อยบางบอนทีมงานบางบอนภาพยนตร์ครับ
โอ้ ศีรษะ เข้าไปเลยดิ
และพี่พระอาจารย์ของผมก็พี่พระอาจารย์สวิทย์อินเตอร์ครับมาจากวัดหลักสี่ โอ้ค้าง
ศีรษะครับศีรษะในโอศีรษะโออีก10 คะแนน
ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับบริการทุกบริการที่มาสร้างสีสันให้กับหลวงพ่อเกศรของเรา
ครั้งที่หนึ่ง
ให้มีสีสันสวยงามสะดุดตานะครับ วัดท่าพระก็ไม่แพ้ใครในหนึ่งฝั่งทนนะครับ
โอ้แต่พระใครก็อยากจะมาเที่ยวนะครับตะกร้อใครๆก็อยากจะมาเล่นนะครับ
แต่เมื่อคืนนี้เงียบครับไม่มี เมื่อคืนนี้เงียบ
ตะกร้อนี่ ไม่ให้เงียบครับกลางวันนี่เราตะกร้อให้ดูนะครับใครมาปิดทองหลวงพ่อเกศรเสร็จแล้วเราก็มาดูตะกร้อกันนะครับ
เลือกซื้อเลือกหากันเลยครับมา
ข้ามบ่วง นั่นแหละข้ามบ่วงครั้งที่หนึ่งครับอำพลละไม้กุลอีก12 คะแนน332แล้ว332แล้วต้องเตะสัก 4-3 4-4เว้ยถึงจะมีโอกาสเข้ารอบนะครับสำหรับทีมต่อไปนะครับพบกับทีมเด็กวัดมอนนะครับคือขอประกาศนิดนึงนะครับตอนแรกเด็กวัดมอนจะเล่นประเภทขอเสียบกอแต่เนื่องจากว่าไม่มีกอมาเลยนะครับแล้วนักกีฬาเก่งๆก็
พี่ติ๊ก พี่ติ๊ก พี่เฟื่อง
ไม่พร้อมนะครับเลยขอเล่นประเภทมือใหม่นะครับโอเคครับเราให้เล่นประเภทมือใหม่ได้นะครับสำหรับเด็กวัดมอนนะครับเพราะว่าไม่มีนักกีฬาประเภทกอเลยนะครับ
เขาจะซื้อบัตรเหลือง
โอเคนะ คุณเคนะครับคุณเค
เลือกซื้อเลือกหากันเลยนะครับบัตรสีเหลืองบัตรสีขาวบัตรสีเหลืองเต็งทายกันดูนะครับว่าคณะนี้ทำคะแนนได้เท่าไหร่
เราให้เล่นประเภท มือใหม่นะครับ
ในเวลา40 นาทีนะครับ ถ้าท่านไม่เอาน้ำดื่มนะครับสมมุติว่าท่านไม่เอาน้ำดื่มถ้าท่านถูกเราคะแนนตรงเป๊ะเนี่ยท่านไม่เอาน้ำดื่มขวดใหญ่นะครับเราให้ลอตเตอรี่3 ใบเลยครับ
เอาเลือกเอาครับมีทางเลือกศีรษะครับศีรษะเต็ม
เลือกเอานะครับสำหรับท่านที่ ไม่อยากได้หงทองนะครับ
ศีรษะในเป็ด ศีรษะเต็มเอาข้างบวง
ท่านไม่อยากได้หงทองท่านอยากได้แต่ลอตเตอรี่
ข้างบวงเหลือ 2 ลูกเป็ด ข้างบวงเหลือ2ลูก
เราก็ให้ลอตเตอรี่ท่าน3 ใบเลยนะครับ เลือกซื้อเลยครับเลือกซื้อเลือกหาเลยครับบัตรสีเหลือง ถ้าท่านไม่ชอบน้ำดื่มหงทองของเรานะครับอยากได้ลอตเตอรี่3 ใบ ก็ให้นะครับเราจะให้ลอตเตอรี่ทั้ง3 ใบเลย แต่ก็ต้องทายให้ถูกนะครับว่าคณะนี้ทำคะแนนได้เท่าไหร่ในเวลา 40 นาที
ข้างธรรมดาครับลูกข้าง6คะแนนในเป็ดในเป็ดเป็ดอำพลเป็ดอำพล ข้างเปล่าอีก6คะแนนนะครับตอนนี้นะครับทีมงานหมูเพียวนะครับ
เวลาการแข่งขันครับผ่านไปแล้วครับ 27
ทีมงานหมูเพียว FC
ไอ้วันนี้จอย
นาทีครับ
ต้อยเพชรเกษมนะครับ
มานะ วันนี้จอยมานะ
ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับกำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ
ผลบอกว่าจอยมา วันนี้มา
เดี๋ยววันนี้กลับไปดูได้เลยนะครับไปดูได้เลยนะครับ
ไม่รู้ไอ้ผลบอกจอยมาแล้วน่ะ
27 นาที28 นาทีครับ
ไอ้โทรไปยังไม่มาเหรอไอ้เหี้ยนี่มันมีเบอร์มาด้วยเหรอ
คะแนนก็ scoreboard
โอ้ FC
หันหลบแดดอยู่ครับ
จริงเลยมึงนี่ โอ้ร้ายจริงๆไอ้ตัวนี้
เดี๋ยวถ้าโฆษกสนามเขาประกาศให้ฟังแล้วเดี๋ยวผมจะพ
โอ้ ไม่น่าเชื่อเลยเหี้ยจริงูๆ
ด ให้ ในคลิปอีกทีนะครับ
มันเหี้ยจริงเลยเนี่ย
พูดไปพูดไปผมไม่พูดอะ เวลาไม่พูดทีก็เงียบอีกแล้ว
เว ท ของศรีสุพรรณก็เป็นเวท
ไม่เหี้ยเนี่ยก็เถียงกันมันสนุกดี
มือใหม่ครับมือใหม่
ก็สนุกดี
ก็เจียวจ้าวเลยอ่ะ
มันเจียวจ้าว
อย่างพี่เบิร์ดเขาบอกว่าเจียวจ้าวชิบหาย
เดี๋ยวจบจากศรีสุพรรณก็เป็นทีมเด็กวัดมอนนะครับ
ใช่ คุณเองใครๆเขาไปนะเขาบอกว่าเอ้ย
เด็กวัดมอนก็ปรับ
ทีมอะไร ทีมผู้จัดงานวัดตะกร้อเนี่ยมาคุยกันดีนะ
ลงมาอยู่ในเวทมือใหม่ อีกทีมนึงนะครับเพราะว่า
มาเรียกว่าลูกกันดีเขาบอกนี่
เขาไม่มีนักกีฬาประเภทขอและนักกีฬาประเภทกอนะครับ
ข้างเปล่าครับข้างไป6 คะแนน ครั้งที่2เอาเลยครับ
ถ้าลงมาพรุ่งนี้เลย
ก็เลย
ตอนนี้นะครับ
ปรับจาก
ต้อยเพชรเกษมกำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ
ประเภทขอ มาเป็น เวทมือใหม่นะครับ
ถ้าใครอยากจะดูตะกร้อสนุกสนุกนะครับโดยการไลฟ์สดของทีมงานหมูเพียวนะครับโดยการนำของคุณต้อยนะครับเปิดดู YouTube ได้เลยครับ 2 ทุ่มตรงเนี่ยเปิดได้เลยครับจะมีตะกร้อนะครับจะมีตะกร้อลอดห่วงวัฒนธรรมให้ดูเลยนะครับ จะนับแล้วบัตรสีเหลืองนะครับเตรียมตัวเข้าบัตรสีเหลือง เราจะใกล้เวลาแล้วเราจะนับนะครับตอนนี้คะแนน354 354บัตรสีเหลืองนับหนึ่งครับ นับหนึ่งนับตามเวลา เอาส่งหน่อยส่งหน่อยส่งหน่อยโยนมาเลยโยนมาเลย ตอนนี้แหละราคา47 47นี่มันสูสี แต่ถ้าเตะ47ได้เนี่ยผมการันตี 50% มีโอกาสเข้ารอบนะครับมีโอกาสเข้ารอบขอให้เตะ47เถอะ ข้ามมา ข้ามไปแล้ว2ลูกเว้ยวันนี้เป็ดเข้าเยอะเว้ยโอ้โหสามท่าสามท่าครึ่งไปแล้วสามท่าครึ่งไปแล้วข้ามไปอีกให้เต็มไปเลย ให้เต็มไป
และสำหรับวันนี้นะครับบัตรสีเหลือง ท่านที่
บัตรนับสองครับ บัตรนับสองเอา
ตายแล้วนับสองแล้ว
คุณเองประชาสัมพันธ์ไปเลยครับผมนับเอง
นับไม่ผมได้ดูด้วยผมเชียร์บัตรผมด้วย
โอเคโอเค
นับสองครับนับสอง
ศีรษะไม่เข้า
บัตรนับสองครับบัตรสีเหลืองนับสองคะแนนขณะนี้354คะแนนบัตรสีเหลืองนับสอง354ครับ
โปะไปเลยโอ 5 4
คะแนนขณะนี้354นับสอง
นับสองอยู่
เว
นับสองครับ
จ้า
ลาการแข่งขันครับ
354นับสอง
ยังซื้อได้อยู่นะจ๊ะ
ผ่านไปแล้ว 30 นาที
ยังซื้อได้อยู่ครับเขียนชื่อเลยครับบัตร
ทีม
ยังซื้อได้
สีเหลืองเขียนชื่อเลย
ศรีสุพรรณทำคะแนนได้ 354คะแนนนะครับเหลือ
ซื้อแล้วเขียนชื่อแล้วเก่งทาเลยนะครับ
นับสอง
เวลา
สี
นับ
การแข่งขัน
สุพรรณ
สอง
ทำคะแนนได้เท่าไหร่นะครับ
อีก10 นาทีครับ
354นับสอง
นับสามครับนับสามสามสาม
354นาทีครับ 30 นาที
354 นับสามครับ
เหลือเวลาการแข่งขันอีก 10 นาที
บัตรสีเหลืองเขียนชื่อ
เอาเลย
ครับ
เลยครับ
ศีรษะเดียวไปให้เข้าไหลโอมาเอาตอนนี้เชียร์ตะกร้อก่อนเชียร์ด้วยนับด้วยนะครับ
บัตรสี เหลืองนับสามแล้ว
ศีรษะไม่เข้าไหลโอพุทธศิษย์มา
คะแนนขณะนี้ 354และสำหรับบัตรข้างเคียงนะครับบัตรสีเหลืองถ้าท่านถูกข้างเคียงท่านไม่เอาเหล้านะครับหรือท่านไม่เอาน้ำดื่มเราให้ท่านแลกเป็นลอตเตอรี่หนึ่งใบก็ได้แล้วแต่ท่านนะครับ
นับสามนับสาม เลือก
วันนี้เราให้ท่านเลือกเพราะพรุ่งนี้ลอตเตอรี่ออกเราอยากให้ท่านได้เป็นมหาเศรษฐีกัน นะครับให้เลือกออกนับสี่
บัตรนับสี่ครับนับสี่
นับสี่บัตรสีเหลืองนับสี่354นับสี่
โอ้โห
354 นับสี่
โยนเข้ามาเลยโยนเข้ามาเลยมันไกลเหลือเกิน ไปเก็บคนหนึ่งไปคนหนึ่ง
นับสี่ 354นับสี่
โอ้โห นับสี่อยู่จ้า
นับ สี่354นับสี่ครับบัตรสีเหลืองถ้าถูกข้างเคียงไม่ต้องการน้ำดื่มเปลี่ยนเป็นลอตเตอรี่ก็ได้นะครับ
อย่าให้ทอดนะจ๊ะอย่าให้ทอด
ให้หนึ่งใบ นับสี่
นับดวงมา นับห้าครับ
นับห้าบัตรสีเหลืองนับห้า บัตรสีเหลืองนับห้า นับห้าครับเลือกซื้อเลือกหาเลยครับบัตรสีเหลืองเต็งทายกันดูนะครับว่าขณะนี้ทำคะแนนได้เท่าไหร่ในเวลา
วอร์ม ก่อนลงทำการแข่งขัน ทีมเด็กวัดมอจากตลาดพลู
40นาทีนับห้า
อย่าให้ทอดเลยเฮ้ยทอด2 นาทีกว่าแล้วนะ
นับห้าเดี๋ยวไป
นับห้านับห้าอยู่
นับห้าครับนับห้า บัตรสีเหลืองนับห้าครับตอนนี้
อย่าพะวงกับเรื่องการนับคุณเตะไปนะครับผมนับเก็บบัตร
เอาเหรอ ขอบคุณมากครับ
มันไม่เข้าเลยตั้งแต่นับเนี่ยคุณเอง
เหรอ ซื้อไปโอ้เยอะ
นับหกครับนับหก
นับหกบัตรสีเหลืองนับหกแล้วครับบัตรสีเหลืองนับหก
ซื้อไปไหนอ่ะ เดี๋ยวก่อน ซื้อไปไหนเนี่ย
คุมจังหวะให้ดีหน่อยเอ้ยศรีสุพรรณเว้ย
บัตรสีเหลืองนับหก
วอร์มร่างกาย
บัตรสีเหลืองนับหกคะแนน
ข้างเปล่า
ขึ้นแล้วครับ
รอ
ข้างเปล่าเตะเต็ม
มอ
360
นับหกนับหก
360นับหก
อะไรนะ
นับหกครับ360นับหก
นับเจ็ดครับ
นับเจ็ด
นับเจ็ด
360นับเจ็ดอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับไม่เอาน้ำดื่มเอาเป็นลอตเตอรี่ก็ได้นะครับข้างเคียงวันนี้
เอาหน่อยเว้ย ศีรษะไป
360นับ7
นับเจ็ดจ้านับเจ็ด
360คะแนนขณะนี้360นับ 7
เตรียมส่งได้เลยนะจ้าบัตรสีเหลือง
นับ 7
ส่งได้เลยเตรียมส่งได้เลยนับเจ็ดตอนนี้
นับ7ครับบัตรสีเหลืองนับ7เขียนชื่อเขียนอะไรแล้วส่งได้เลยครับลงเลขลงอะไรได้เลยครับนับ
นับแปดครับนับแปด
8นับ8แล้วครับบัตรสีเหลืองนับ8แล้วช่วยกันสนุกสนานเอาสมองให้เป็นประโยชน์วันนี้
นับแปด อะไรวะ อะไรวะโอ
สมองให้เป็นป้ระโยชน์สมองให้เป็นประโยชน์ครับวันนี้
ตายเอ้ย อะไรวะเฮ้ย
นับ 8
นับแปดอยู่จ้า
นับ 8 นับ 8
นับแปดเอา เข้าหน่อยเข้าหน่อยเอ้ย
นับ 8ครับ
โอ้โหตั้งแต่เริ่ม
นับ
อัดให้มันเหนียวไว้
เข้านี่
8
แล้วไง
ตั้งแต่เริ่มนับนี่เพิ่งเข้าข้างเปล่าไอ้เป็ดไปลูกเดียวเองนะเนี่ย
360 นับ 8
เฮ้ยอะไรกันเอ้ยนับเก้าจ้านับเก้า
นับ 8 นับ 9นับ 9 จ้า
นับเก้า ศีรษะศีรษะในเดียว
370แล้วครับคะแนนขนาดนี้นับ 9 นับ9นับ9
30นับเก้าครับ
370นับ9รอบที่ 152 หมายเลข8หมายเลข8
ให้พ่อสิให้พ่อสิ นับเก้านับเก้า
นับ 9นับ9 ครับ
ส่งได้เลยครับส่งได้เลยนะครับ
นับ9
บัตรสีเหลืองนับ10ครับ
บัตรสีเหลืองไม่ส่งแล้วนะครับกลับฐานทัพกลับฐานทัพเลยครับบัตรสีเหลืองกลับฐานทัพ
นับ10 เหลือเวลาการแข่งขัน 5 นาที โอ้โห อะไรวะเนี่ย ตั้งแต่เริ่มนับจนนับ10นี่เพิ่งเข้าข้างเปล่าเป็ดไปลูกนึงหัวเดียวลูกเดียว
370 เหลืออีก5 นาทีการแข่งขัน
16 คะแนน โอ้ย มันจะทอดอะไรขนาดนั้นเว้ยถึงทุกพันเอาหน่อยเอาหน่อย เอา400ก่อนหลักสี่มาแล้วเราค่อยไล่4 5
370
อะไรกันวะดูดิชนอีกแล้ว นะในที่สุดในเบียบก็มายืนที่เดิม <laughs> ไอโออยู่ที่เดิม
อีก5นาทีไม่ถึงดีครับ
ไม่ถึงดีไม่ถึงดีศีรษะในโก้ครับศีรษะโก้อีก10คะแนน
ระวังลงหลงนะ
ศีรษะโก้เต็ม โก้เต็มโก้เต็มไหล
380 คะแนนขณะนี้
คะแนนตอนนี้ครับ
ลูกนึง
เรามาลุ้นกันครับว่าท่านทายมาจะถูกไหม
380 คะแนนครับทีมศรีสุพรรณนะครับ
แต่ข้างดวงให้เต็ม
อย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าท่านไม่เอาน้ำดื่มข้างเคียงลอตเตอรี่ใบหนึ่งก็ได้
เหลือเวลาการแข่งขันอีกประมาณ ไม่ถึง5 นาทีครับ
จับแน่นๆเลยเป็ด
แต่ถ้าท่านถูกคะแนนตรงไม่เอาน้ำดื่มเป็นขวดจาลอตเตอรี่2ใบก็ได้นะครับ เราให้ท่านรวมกับของท่านที่ได้อยู่แล้ว1ใบก็เป็น3ใบนะครับ ทั้งหมดรางวัลถูกตรงเป๊ะนะครับถ้าไม่เอาน้ำดื่มให้ไปเลย3ใบถ้าไม่เอาน้ำดื่มนะครับและข้างเคียงถ้าไม่เอาน้ำดื่มก็ไปเลย1ใบลอตเตอรี่นะครับพรุ่งนี้รวยครับพรุ่งนี้รวยเฮงเฮง
ข้างบวง ขอให้รวยกันนะครับ
เฮงเฮง
รวยรวยรวยนะครับ
เดี๋ยวผมหาหนังยาง มัดก่อน
เลือกซื้อเลือกหากันเลยนะครับเดี๋ยวคณะต่อไปมาทายกันดู
ไหลครับไหลในโอไหลโออีก12คะแนน ไหล
392
392แล้วเอาหลักสี่ก่อนหลักสี่ก่อนหลักสี่ก่อนให้มันชื่นใจเลยทั้งวันโอ้โห ไม่ออกมาได้ไงวะ
ลมปากอาอาจารย์บอก
ลงปากอ่างแล้ว แม่เว้ยอะไรเว้ยโอ้ยไหลเข้าไปเลย อย่างนี้แหละไหล12คะแนน ไหลโอ้ย12คะแนน
424 404ครับ 404
มาแล้ว เหลือ3นาที3นาที
404เหลือ3 นาทีไม่ถึงดี
3 นาทีจะได้ไหม3นาทีจะได้ไหมจ๊ะศรีสุพรรณเอาเว้ยเตะ 4-5 นี่การันตีเข้ารอบ 50% ผมบอกได้เลย ไม่โถ ไม่เทออกมาอีกเอา อะไรกันเว้ย
บัตรสีขาวจำหน่ายอยู่นะครับขณะนี้รอบที่150
อะไรกันเว้ยไหลไป ไหลโอไหลโอเต็มไปเพื่อนไหลโอเต็ม
416
เอาละ4-6แล้ว
416
4-1-6ได้นะ 4-5ได้นะ
ตอนนี้ครับคะแนนอยู่ที่
ผมเชื่อนะ
4-1-6ครับทีมศรี
ผมบอกแล้ววันนี้
3 นาทีไม่ถึงดี
สุพรรณนะครับ
ไม่ถึงดีไม่ถึงดีอย่าบ่นอย่าบ่นว่าร้อนไม่กระโถทีไว้แล้ว
2นาทีครึ่ง เอ้ยอะไรวะข้างห่วงชนสองคอมเด้งออก
อะไรวะเนี่ย โอ้ตอนนี้มาแล้วครับทีมต่อไป
โอ้โหเอาแล้วครับ
416 มาลุ้นกันครับว่าท่านจะถูก
นะครับ
4-1-6 ครับ
ไม่ถูกมาลุ้นกัน
ในยาวกินเยอะนะเว้ย
2 นาที
บัตรสีขาวยังขายอยู่นะครับ
มันร้อนยาวเว้ย
โอ้โห
น้ำดื่มหัวเสือเย็นเจี๊ยบ2 ขวดลอตเตอรี่1 ใบ
เรามีอายุแล้วยาวนะอย่าประมาทนะเว้ย
ตอนนี้ครับ 4:45
52แล้วนั่นน่ะทีไอ้พรีเมียร์เท่าไหร่แล้วพรีเมียร์ลูกมึงอ่ะ
แดดก็ยังโดนนักกีฬาอยู่ทั้ง6 คนเลยครับ
โอ้พรีเมียร์20 แล้วเหรอโอ้โห แม่งแป๊บเดียวฮะเราจะไม่แก่ไปวะ
โดนแดดทุกคนครับลานกีฬาวัฒน
เห็นแม่งเด็ก
มันโล่ง
เลือกซื้อเลือกหาก็ได้นะครับบัตรสีเขียวยังไอ้บัตรสีขาวยังจำหน่ายอยู่
แต่อนุบาลเลย 20 ปีแล้ว
ทีมอะไรกระโทมทอง
เมียคนนั้นเมียคนเดียว มันเมียคนเดียว
<laughs>
เอาไปเย็นไปเย็นเอาครับเอาหน่อยเอาหน่อยนี่ว่าโถโอ้ยอะไรวะ416 416เอายังมีเวลายังได้นะ ยังได้นะโอ้ถ้าเตะไม่ถึง 4-5 เนี่ยโอกาสเข้ารอบนี่
ตอนนี้ครับ คะแนนอยู่ที่
ค่อนข้างจะยากนะมา
4-1-6 ครับ
เพราะสิทธิ์วัดมอนในทีมต่อไปนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดานี่คุณมดมาแล้วในฤทธีภูเจริญศักดิ์ <laughs> แม่วันนี้ฤทธีต้องพระรามเต็มนะฤทธีนะ ฤทธีพระรามเต็มนะ ในมด ข้างหัวไม่ถึงเองไล่รอบไล่รอบเหลือ1 นาที
ไล่รอบแล้วครับ
เหลือ 1
ไล่รอบ
ไล่รอบ
นาที
แล้วครับเหลือ 1
แล้ว
ฮะ
นาทีครับไล่รอบแล้วครับ
โอ้เล่นได้เล่นได้โอ้มันได้อาชีพนะจากสกสวัย กูยังจำได้ วัดป่าบางกอก เอาเลยเอาเลยเอานะอีก 2 ลูกนะ
ตอนคะแนนตอนนี้ 4-1-6
อีกสัก 2ลูกนะ ไหลเข้าไปไหลก็
ไล่อีก12คะแนนครับ
ไหลเข้าเข้าไป
428
4-2-8ไหลเต็มก็ไหลเต็มเอาได้ไหมอีกสัก
4-2-8
ลูกนะเอาอีกสักลูกนึงได้ไหม เวลาจะไม่หมดยังไม่หมดฟังเสียงนกหวีดอย่างเดียวเสียงนกหวีดอย่างเดียวชัดชายเว้ยไหลไปแบบว่าแชมป์มันไม่ลื่นเว้ยแชมป์ไอ้แชมป์มันไม่ลื่นเนี่ย เอาให้เข้าเว้ยให้เข้าเว้ย
นัด
ใกล้แล้วใกล้แล้วเป็ด ได้ไหม3 4 2 8ยังไม่ปี๊ดยังไม่ปี๊ดยังไม่ต้องห่วงครับ40ผมเป่าปี๊ดเลยไม่เป็นแบบเมื่อวานอีกแล้ว
428ครับ หมดเวลาการแข่งขันครับทีมศรีสุพรรณครับ
ทีม ได้ครับไม่ต้องห่วงครับได้ที่ ไม่เกิน
428
ทำคะแนนได้
นะครับสรุปแล้วผลการแข่งขันนะครับทีมศรีสุพรรณรอบที่แล้วผลเลือกสนาม
428 คะแนนนะครับ ก็ขอบคุณแฟนๆตะกร้อลอดห่วงทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันในคลิป
โอเครู้เรื่อง
428 คะแนนครับ
นี้นะครับ ก็คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
428 คะแนนตรง นะครับสำหรับท่านที่ไม่ต้อง